วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องการสั่งงานหรือการ prompt เอ ไอ ด้วยเทคนิคดีๆ อีกเทคนิคหนึ่ง นั่นก็คือเทคนิค CoT หรือ Chain of Thought กันนะครับ ตามปกติแล้ว เวลาเรา prompt เอ ไอ หรือสั่งงาน เอ ไอ เราก็จะได้คำตอบออกมา โดยที่เราแทบจะไม่รู้เลยว่ากระบวนการคิดก่อนที่จะได้คำตอบออกมาเนี่ยมันเป็นอย่างไร ว่าไปแล้ว การคิดของ เอ ไอ มันก็เป็นเหมือนกล่องดำที่เราในฐานะผู้ใช้งานทั่วไป จะไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไรถึงได้คำตอบนั้นมา ดังนั้นเราจะมาเปลี่ยนวิธีสั่งงาน ให้เขาแสดงวิธีการคิดออกมาด้วย เพื่อให้เรารู้ว่ามีจุดไหนที่คิดผิดไปหรือเปล่า และตัวเราเองก็จะได้เรียนรู้วิธีคิดไปด้วยนะครับ วิธีการสั่งงานเพื่อให้ เอ ไอ แสดงกระบวนการคิดวิเคราะห์แบบเป็นขั้นเป็นตอน เราเรียกว่าการสั่งงานหรือการ prompt แบบ CoT หรือ Chain of Thought การสั่งงานแบบ CoT นี้จะทำให้ เอ ไอ แสดงวิธีคิดออกมาแต่ละขั้นตอน ซึ่งเราก็จะสามารถมองเห็นกระบวนการของเขา เหมือนกับเอาสิ่งที่เคยอยู่ในกล่องดำมาเป็นกล่องใสๆ ทำให้เราตรวจสอบได้ว่าแต่ละขั้นตอนนั้น ความเป็นมาเป็นไปของคำตอบสมเหตุสมผล และถูกต้องหรือไม่ ถ้าว่าไปแล้ว ก็เปรียบเหมือนกับการทำโจทย์ข้อสอบคณิตศาสตร์ที่ตัวเราในฐานะคุณครู ต้องการให้นักเรียนแสดงวิธีทำไม่ใช่มุ่งที่คำตอบเพียงอย่างเดียว แล้วในทางกลับกัน เราก็ได้เรียนรู้วิธีและตรรกะการคิดจากคำตอบที่ เอ ไอ ให้มาได้ด้วยนะครับ เราจะมาลองเปรียบเทียบกันว่าถ้ามีโจทย์เดียวกัน แต่ใช้วิธีการ prompt ธรรมดาทั่วไปทั่วไปกับการ prompt แบบ CoT จะให้คำตอบที่แตกต่างกันหรือไม่ อย่างไรบ้าง ในสถานการณ์สมมติ ถ้าหากว่าเราได้รับมอบหมายงาน ให้ทำภาพกราฟิกขึ้นจนจอ แอล อี ดี สำหรับเวที ขนาดจอกว้าง สี่ เมตร สูง สองจุดห้า เมตร เราจะตั้งค่าในโปรแกรมเป็นขนาดพิกเซลอย่างไร ตอนนี้เราก็มีคำถามคร่าวๆ ในหัวเราแล้วว่า สิ่งที่เราต้องการก็คือให้แปลงขนาดภาพ สี่ เมตร คูณ สองจุดห้า เมตร ให้เป็นขนาดพิกเซลใช่ไหมครับ งั้นเรามาลอง prompt แบบสั้นๆ ธรรมดาธรรมดา เหมือนสิ่งที่เราคิดไว้ในหัว เราจะใช้ ChatGPT เวอร์ชัน โฟร์โอ นะครับ แต่จาก prompt สั้นๆ เหมือนสิ่งที่เราคิดไว้ในใจครับ เรามาดูคำตอบกันนะครับ คำตอบที่ได้ก็ค่อนข้างสั้นและกระชับครับ สิ่งที่ได้มาจะใช้ได้จริงหรือเปล่า และเป็นภาพที่สร้างขึ้นมาแล้วจะดีที่สุดสำหรับหน้าจอไหม อันนี้ก็คือสิ่งที่เราสงสัยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเปรียบเทียบกับการ prompt แบบ CoT กันครับ แทนที่เราจะ prompt แบบสั้นๆ ห้วนๆ เราก็จะอธิบายให้ละเอียดขึ้น มีบริบท และความต้องการของเราให้ไปด้วย แต่นี่ยังไม่ใช่ทีเด็ดสุดท้ายครับ ในการ prompt แบบ CoT สิ่งที่เราขาดไม่ได้ ก็คือการเน้นย้ำในตอนท้ายว่าให้ เอ ไอ ช่วยคิดแบบทีละขั้นทีละตอน หรือการ thinking step by step ซึ่งนี่เป็นหมัดเด็ดของการ prompt แบบ CoT เรามาดูผลกันเลยครับ จากผลที่ได้นะครับ เราจะเห็นว่า เอ ไอ จะแสดงวิธีการคิดแบบสเต็ปต่อสเต็ปกันเลย นอกจากนั้นยังมีการวิเคราะห์สถานการณ์ย่อยลงไปอีก ว่าความละเอียดขั้นต่ำของภาพคือขนาดเท่าไหร่ หากต้องการให้ภาพชัดขึ้นจะต้องกำหนดขนาดเท่าไหร่ และหากต้องการความละเอียดของภาพสูงสุดควรตั้งค่าเท่าไหร่ และการตั้งค่าแต่ละแบบมีข้อดี ข้อเสียอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้างครับ การ prompt แบบนี้น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ แน่นอนว่าวิธีการ prompt แบบนี้ เราสามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลาย แล้วเรายังสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้อีกด้วย ถ้าเพื่อนๆ พบว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์ติดตาม และเปิดการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ